สวัสดีครับ234บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจะส่งเนาะมีค่าจะส่ง50 บาทแต่ถ้า3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร 064-931-0997 เดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายนะครับผมมาครับพี่ๆบอนสีบอนด่างบอนป้ายบอนเก่าบอนใหม่สวยๆจ้ามาครับชมบอนสวยๆวันหยุดวันพ่อต่อเนื่องยาวๆกับวันเข้าพรรษาแล้วพี่เนาะ หยุดกันยาวอย่างก็หยุดเทศกาลปีใหม่กันเลย <laughs> ปฏิทินนี่แดงเลยหยุดกันยาวๆมาครับพี่บอนสวยๆเนาะมาเริ่มกันที่องค์หญิงทอฝันครับพี่กระถาง6 นิ้วองค์หญิงทอฝันองค์หญิงทอฝันกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วไซส์ใหญ่ๆครับพี่ตั้งแม่พันเลย300 บาทนะพี่องค์หญิงทอฝันนี่สวยๆกันเลยกระถาง6ไซส์ใหญ่มาก ไซส์แม่พันธุ์ครับพี่ตั้งแม่เลย นี่หน้าด่างสวยๆหน้าป้ายสวยๆเลยองค์หญิงทอฝันครับ300 บาทเนาะไซส์กระถาง6 นิ้วแบ่งไซส์แม่พันธุ์ใหญ่ๆให้เลยจ้าใครที่ไม่ชอบเลี้ยงไม้เล็กนะพี่เลี้ยงไม้เล็กมันนานโตแล้วมันไม่ทันใจพี่เอาอย่างนี้ไปตั้งเลย วางปึ้งสวยเลยองค์หญิงทอฝันครับ300 บาทนี่ครับพี่ใหญ่ๆกันเลยจ้ะใหญ่ๆกันเลย นี่ ใหญ่ๆสวยๆคุ้มๆด้านนี้เป็นมงคลสยามครับกระถาง6 นิ้วเช่นกันครับพี่มงคลสยามไม้ เขียวป้ายแดงแดงป้ายเขียวมงคลสยามกระถาง6 นิ้ว350 บาทครับพี่ไซส์ใหญ่กระถาง6กันเลยนี่ ไซส์ใหญ่เบิ่มๆนี่ฮับครึ่งฮับครึ่งมงคลสยามนะครับมงคลสยามนี่หลอดใหม่มาแล้วสวยๆใหญ่ๆกันเลยครับพี่กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วมงคลสยาม350 บาทครับพี่วางอยู่ด้วยกันสวยมากสวยมาก ด้านนี้แดงๆครับพี่เทพเทวฤทธิ์เนาะเทพเทวฤทธิ์กระถาง5 นิ้วป้ายแจ่มๆเทพเทวฤทธิ์300 บาทครับพี่แจ่มๆป้ายสวยๆ นี่แดงสวยแสบตาใบดกมากใบดกป้ายแจ่ม เทพเทวฤทธิ์ครับพี่300 บาทได้ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยกระถาง5 นิ้วหน้าสวยๆครับ เทพเทวฤทธิ์ ต่อมาอันนี้เป็นไม้แยกหนออาจารย์คงครับพี่ไม้ด่าง ไม้ด่างชมพูใบกลมชมพู อาจารย์คงไม้หน่อตัวนี้ไม้หน่อนะครับพี่เนาะ250 บาทครับอาจารย์คงไม้แยกหน่อนี่ มีอยู่ด้วยกัน3ต้นตรงนี้เนาะ อาจารย์คง250 บาทขอให้250 บาท210 บาทแยกหน่ออาจารย์คง250 บาทใบกลมชมพูสวยครับพี่อาจารย์คงเนาะ250อ่ะ ตัดมาด้านนี้เป็นนางรากสดไม้หน่อเช่นกันครับพี่นางรากสดนางรากสดป้ายแจ่มๆแบบนี้150 บาทครับ นางรากสดป้ายเขียวตัดแดงแบบนี้แจ่มๆกระถาง5 นิ้วนะพี่กระถาง5เนาะ นางรากสด150 บาทครับ แล้วก็ไม้แยกหน่อตรงนี้เพชรบ้านปทุม นี่เขียวป้ายชมพูแจ่มๆครับพี่เพชรบ้านปทุมไม้หน่อฟอร์มกระถาง5ล้นๆสวยๆ300 บาทครับ เพชรบ้านปทุมเนี่ยใบใหม่ฮาร์ฟครึ่งออกมาเลยนะพี่กระถาง5เนาะ ฟอร์มสวยๆกันเลยเพชรบ้านปทุมไม้หน่อ300 บาทครับ300 บาทแล้วก็นี้ไม้ใหม่ครับพี่เพชรศรีบูรพาเป็นไม้ แยกหน่อเช่นกันแล้วก็มีหัวแล้วก็มีหน่อมาอีกหน่อแล้วนี่ กระถางนี้ นี่สองต้นในกระถางเลย ใบใหม่ด่างเหลืองเลยจ้ะ เพชรศรีบุรพาไม้หัวต้นนี้ให้ไปเลยครับพี่350 บาทเนาะ350 บาท เพชรศรีบูรพาไม้ใหม่ครับพี่ นี่ไม้หน่อและมีหน่อมาแล้ว2ต้นในกระถางคุ้มๆด้านนี้เป็นไม้ใบหอกด่างครับพี่ใบใหม่ด่างเหลืองมาเลยเล็บมังกรครับ เล็บมังกรเล็บมังกร นี่หลอดไม้ด่างเหลืองมาเลยให้มีด่างสวยมาเลยแจ่มๆนี่ไม้แยกหน่อเล็บมังกร300 บาทครับใบหอกด่างใบหอกด่างเล็บมังกร ไม้หน่อ300 บาทสวยๆจ้ะ300 บาท ด้านนี้เป็น บัว กันหาครับพี่บัวกันหาบัวกันหาด่างสวยๆจ้ะ บัวกันหาฟอร์มใหญ่ๆใบดกๆด่างสวยๆ250 บาทครับบัวกันหาเนาะ บัวกันหานี่ หน้าสวยๆกันเลยใบดกๆต้นนี้แม่พันธุ์ผม22,000แล้วก็25,000นะพี่ <laughs> ซื้อหน่อมาตอนนั้นที่ว่าเพิ่งเปิดตัวเลย อ่ะ ปล่อยต้นลูกต้นนี้ชิ้นผ่าครับพี่250 บาท บัวกันหาครับผมด้านนี้ไม้แยกหน่อชื่อว่ายอดปราสาทเป็นบอนกาบนะพี่บอนกาบกัดสีเนาะ นี่จะกัดออกสีแบบแดงๆส้มๆแบบนี้โตมาสวยมากครับพี่ชื่อว่ายอดปราสาท250 บาทครับผมบอนกาบแยกหน่อยอดปราสาทนะครับยอดปราสาทตัวนี้ ด้านนี้เป็นพรพระร่วงกระถาง5ครับพี่ นี่ใครไม้ดำไม้ดำพรพระร่วงกระถาง5ก้านดำ ปิดเลย ไซส์ใหญ่ตั้งแม่ครับพี่250 บาทพรพระร่วงนะครับไซส์ใหญ่ๆ นี่ไซส์ใหญ่ๆกันเลย พรพระร่วง250 บาทไซส์ใหญ่ๆครับแล้วก็ตรงนี้เป็น อุสามณีกระถาง5เหลือต้นเดียวแล้วนะพี่ไซส์นี้นะ หมดเกลี้ยงแล้วรอผ่ารุ่นใหม่นะครับอุสามณี250 บาทครับพี่โตมาเริ่มกัดสีสวยมากครับพี่อันนี้เริ่มกัดสีมานะเริ่มกัดแล้วอุสามณี อุสามณี250 บาทครับตัวนี้ สวยๆเลย แล้วก็มีไม้เก่าครับพี่เป็นบอนกาบ กัดสีชมพูเริ่มกัดชมพูมาแล้วนะชื่อว่าสังวานนพรัตน์ครับต้นนี้เนาะสังวานนพรัตน์2ต้นนี้ครับพี่โตมากัดชมพูสวยมากบอนเก่า200 บาทครับผมสังวานนพรัตน์สังวานนพรัตน์โตมาเดี๋ยวเขาจะกัดชมพูเข้มเลยนะพี่สวยเลยอันนี้เริ่มกัดมาแล้ว นี่เห็นไหมเริ่มกัดชมพูมาแล้วบอนเก่าน่าเก็บครับพี่สังวานนพรัตน์200 บาท แล้วก็มีตรงนี้มหาเศรษฐีครับพี่ไม้เริ่มมีหน่อแล้วมันเดี๋ยวผมไปดูบางต้นอย่างเงี้ย อันนี้อยู่ฟอร์มกระถาง5นะครับพี่กระถาง5และกระถาง6มหาเศรษฐี300 บาทครับพี่อย่างต้น ต้นนี้เนี่ยเห็นไหมมีหน่อมาแล้วครับพี่ มีหน่อมาแล้วจัดไปเลยครับพี่คุ้มๆ300 บาท มหาเศรษฐี นี่ ไม้กระถาง6ไม้กระถาง6ครับพี่ตรงนี้นี่ก็กระถาง6มีหน่อแล้วให้ต้นหน่อไปเลยครับพี่300 บาทเนาะ ป้ายสวยๆแจ่มๆไซส์ใหญ่ๆพร้อมหน่อพร้อมหัวกันเลยครับพี่มหาเศรษฐี300 บาทจาก300 บาทอย่างต้นนี้ นี่ต้นนี้ก็มีหน่อแล้วครับพี่เนี่ยหน่อเขา มหาเศรษฐีครับ300 บาท สวยๆใหญ่ๆกันเลยจ้า ตรงนี้มี ไม้แยกหน่อเพชรศรีบูรพาครับพี่ด่างเหลืองแจ่มสวยเลยไม้หน่อไม้หน่อ เพชรศรีบูรพา นี่350 บาทครับพี่350ไม้แยกหน่อเพชรศรีบูรพา หน้าสวยด่างเหลืองทองครับพี่แล้วก็ ตรงนี้ใบกลมป้ายชื่อว่าบัว สวรรค์นะพี่บัวสวรรค์เนาะบัวสวรรค์บัวสวรรค์กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วป้ายแจ่มป้ายสวยทุกใบเลยไม่มีหลุดเลยครับพี่บัวสวรรค์เนาะ300 บาทครับผมใบกลมป้ายถ้าเขาไม่ป้ายเขาจะชื่อว่าบัวหิมะนะพี่อันนั้นมันจะแบบว่ามันจะไม่มีสีชมพูนี้นะมันจะมีแค่พื้นใบเขียวๆแบบนี้บัวหิมะต้องบัวสวรรค์ครับพี่ต้องบัวสวรรค์อันนั้นมันเป็นไม้แผงบัวหิมะมันต้องบัวสวรรค์แบบนี้นะครับพี่300 บาทสวยๆแล้วพี่กระถาง6 นิ้วป้ายแจ่มๆทุกใบ ด้านนี้ดารานพรัตน์ครับพี่ใหญ่ๆป้ายสวยป้ายลึกกระถาง6 นิ้วเช่นกันครับพี่450ครับดารานพรัตน์นะครับ ดารานพรัตน์ต้นนี้นี่ ป้ายสวยป้ายลึกต้นใหญ่450 บาทครับดารานพรัตน์ มหาชัยมหาชัยมหาชัยป้ายแจ่มๆครับพี่250นะพี่250 บาทมหาชัยนะมีมหาชัยต้นนี้เนาะ250 บาทป้ายแจ่มๆเลยนี่ มหาชัย250แล้วก็ตรงนี้เป็นเรนูนครด่างสวยๆครับพี่ใบใหม่ ใบนี้เลยใบใหม่ใบนี้ใบด่างฮับครึ่งนะ เรนูนครต้นนี้สวยๆเรนูนคร นี่สวยแจ่มมาก เรนูนคร250 บาทครับพี่250 บาทเรนูนคร ด่างเทพๆด่างสวยๆด่างทุกใบไม่มีหลุดเลยครับพี่กระถาง5 นิ้วนะ250 บาทเรนูนคร ต้นนี้9 ทับดอกไม่ติดอันนี้พี่ผมผสมไปแล้ว <laughs> ผมเด็ดออกทิ้งนะเด็ดทิ้งไปแล้วดอกตัวนี้ผสมไม่ติดจ้ะ แต่ว่ามันเป็นไม้หัวมันมีหน่อแล้วอย่างในกระถางเนี่ยมันมีประมาณ4 ต้นใน1กระถางนะพี่กระถาง6 นิ้ว นี่9 ทับ9 ทับใบใหม่ฮาร์ฟครึ่งเลย อันนี้ผสมเรียบร้อยแล้วครับพี่ไม่ติดนะครับพี่ไม่ติด แบ่งเลยแล้วกัน9 ทับครับพี่ ไม้หัวแล้วก็มีหน่อมีประมาณ4 ต้นในกระถางครับพี่ไซส์ใหญ่คุ้มๆ 1,200 บาทครับ9 ทับใหญ่9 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 ทับใหญ่นี่ดูใบนี้ นี่ด่างสวยดุดัน ด่างสวยดุดันมากฮาร์ฟครึ่งแดงเข้มๆเลยพี่ใบนี้ก็ฮาร์ฟครึ่งออกมาเลยนะ นี่อันนี้เป็นต้นหน่อเขาอันนี้ต้นแม่อันนี้ต้นแม่นี่ 1,200 บาทครับพี่ 1,200 บาท9 ทับ ใหญ่ๆ พร้อมหัวพร้อมหน่อครับพี่พร้อมหัวพร้อมหน่อเนาะด่างสวยๆจ้า9 ทับ อันนี้สายพระเนตรต้นนี้ต้น ถ้าเป็นต้นจอเป็นต้นจอมีต้นนี้มีแบ่งต้นหน่อนะอันนี้สายพระเนตรนะนี่กัดสีสุดเดี๋ยวจะมีสุดยิ่งกว่านี้ครับพี่เขาจะแดงเข้มปัดยิ่งกว่านี้นะ เนี่ยอันนี้ให้ดูต้นแม่เขาก่อนกัดสีประมาณนี้นี่ยังไม่สุดนะพี่เดี๋ยวจะแดงเข้มกว่านี้อีก นี่ปล่อยต้นหน่อครับพี่สายพระเนตรนี่นะหน่อ ต้นแยกหน่อครับพี่รอดใหม่มาแล้วสายพระเนตร300 บาทครับเริ่มกัดสีมาแล้วสวยๆจ้ะ สายพระเนตรสายพระเนตร มันมี2หน่อมันอยู่ในอีกหน่อหนึ่งนะ เดี๋ยวนะครับพี่เห็นตรงนี้หน่อเดียว อ่ะปล่อยตัวนี้ก่อนแล้วกันหน่อเดียวอีกหน่อนึงไม่รู้อยู่ไหนแยกมาได้2หน่อสายพระเนตร300 บาทนะครับนี่หลอดใหม่หลอดใหม่ หลอดใหม่แล้วจะกัดสีมาเลยพี่ขาวมาเลยเนาะ สวยๆสายพระเนตรแยกหน่อครับ300 บาท อ่ะเจอมหาชัยตรงนี้อีกต้นหนึ่งมหาชัยต้นต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่กว่าตรงนู้นต้นนี้300แล้วกันนะพี่กระถาง5นิ้วเนาะมหาชัย มหาชัยต้นนั้นที่ขึ้นไปเมื่อกี้นี่มันกระถาง4 250ต้นนี้กระถาง5กระถาง5 300แล้วกันนะพี่300พอมหาชัยป้ายสวยแดงเข้มเข้ม แจ่มแจ่มครับพี่แดงเข้มเข้มแจ่มแจ่มกันเลยมหาชัยมหาชัย ตรงนี้มี ทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญกระถาง6ครับพี่ทรัพย์เจริญกระถาง6ตรงนี้ทรัพย์เจริญ200 บาทหลอดใหม่ป้ายแจ่มออกมาเลยครับพี่ทรัพย์เจริญเนาะ นี่ทรัพย์เจริญกระถาง6นิ้วเลยนะกระถาง6เลยนะพี่ไม่เล็กนะพี่ต้นใหญ่มาก200 บาทครับทรัพย์เจริญ200 บาทแล้วก็ตรงนี้มีโชคล่ำซำ โชคล่ำซำ200 บาทครับพี่200 บาทกระถาง4นิ้วด่างสวยๆหน้าชมพูครับพี่โชคล่ำซำเนาะ200 บาทต้นนี้โอ้หลอดไม้แจ่มมากมณีล้อมเพชรครับพี่ โอ้หลอดไม้แจ่มว้าวเลยกระถาง5นิ้วครับพี่มณีล้อมเพชร450 บาทครับพี่ต้นนี้หน้าด่างชมพูสวยหลอดใหม่ สุดจัดหลอดใหม่ด่างสวยจึ้งๆออกมาไม่ผิดหวังครับพี่หลอดใหม่สวยจริงแจ่มออกมาเลย450นะพี่ฟอร์มใหญ่ๆตั้งแม่กันเลยมณีล้อมเพชรครับพี่มณีล้อมเพชรกระถาง5แจ่มๆมีลูกไม้ป้ายครับพี่ต้นนี้ ลูกไม้ป้ายแยกหน่อเป็นพื้นใบเขียวป้ายขาวนวลนะพี่เนาะต้นนี้เลยไม้หน่อไม้หน่อ แบ่ง450 บาทครับพี่มีหน่อเดียวมีหน่อเดียว เป็นลูกไม้ป้ายคือป้ายที่ขอบใบเข้ามาเหมือนพวกสยามนฤมิตนะพี่เนาะ นี่อันนี้เป็นน้องเป็นลูกไม้แล้วก็ผมเอามาแยกหน่ออีกทีพื้นใบเขียวป้ายขาวนวลนะพี่แบ่ง450นะครับต้นนี้450ต้นนี้ ลูกไม้เมล็ดจ้ะลูกไม้เมล็ด หน้าด่างสวยเม็ดใหญ่แจ่มๆนะพี่ด่างสวยเม็ดแจ่ม กระถาง6นิ้วลูกไม้เมล็ด ต้นนี้550 บาทครับพี่550ลูกไม้เมล็ดนะครับลูกไม้เมล็ดแล้วก็ตรงนู้น เป็น ใบไผ่ด่างแดง เป็นชิ้นผ่านะพี่ตัวนี้ใครสายเก็บไม้ใบไผ่เนาะอันนี้เขาด่างแดงนะพี่ ใบไผ่ด่างแดง350 บาทนะครับผม นี่ใครสายใบไผ่นะอันนี้ด่างใบไผ่ด่างด้วยด่างแดงนะ350 บาทนะครับ โอเคสนใจต้นไหนก็โทร 0649310997 นะพี่3ต้นส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ